สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการส่งมอบรถ L3218SP ของสยามยนต์แทรกเตอร์สระบุรีนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับ
ใส่ PTO เกียร์ว่างปุ๊บ ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนกันนะครับผม
อืม
PTO ต้องว่างแล้วต้องเหยียบคลัตช์นะครับถึงจะสตาร์ทติดเนาะส่วนเรื่องนี้ถ้าตอนเช้านี่
อืม
ถ้าพี่ไม่ใช้รถแล้วจอดไว้ถ้าสตาร์ทครั้งแรกมันไม่ติดมันต้องตกใจนะคุณพี่ เพราะว่าตัวเนี้ยจะมี safety เครื่องนะครับ ก็คือมันจะใช้แรงดันน้ำมันเนี่ยขึ้นไปเตะ safety ครั้งแรกก็คือมันยังสร้างแรงดันไม่พอ มันก็เลยยังไม่ติด
คือสตาร์ทยาวเหรอ
ไม่ก็คือสตาร์ทครั้งนึงมันจะเหมือนติดแล้วมันก็ดับไป
ครับผม สตาร์ทครั้งหนึ่ง
แล้วก็สตาร์ทครั้งนึงครับผม
อ๋อ
เพื่อที่มันจะปั่นน้ำมันเครื่องให้มันถึงเซ็นเซอร์มัน
อ๋อ อ๋อ
ให้มันเลี้ยงช่วงชุดบนอ่ะ เพราะมันจะมีเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องอยู่ครับ
อืม
ถ้าน้ำมันเครื่องเราแห้งหรือถ้าแบบเราขี่ไปถ่ายมงไถนาแล้วแข้งเราโดนมงโดนไม้ตีแล้วน้ำมัน
อืม เครื่องมันจะดับเลย
เครื่องมันรั่วปุ๊บถ้าไม่ถึงข้าวครับพวกเขาจะดับเลยเพื่อเป็นการ
อืม
safety เครื่อง
อืม
นะครับผม
ครับผม
อ่าแล้วลูกเด้งตัวนี้จะมีพิเศษมาจากสามหกก็คือจะมีเวลาเติมน้ำมันตอนคืนคุณพี่ อันนี้คุณพี่ไม่ต้องใช้ไม้แหย่ก็ได้ มันจะมีเสียงร้องดังติ๊ด
อืม
ติ๊ด
แต่แต่ต้องเปิดกุญแจไว้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ
ถ้ามันใกล้จะมันก็จะร้องถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณพี่
อืม
ตัวนี้เราก็คือไม่ต้องแบบเอาไม้แหย่นะครับผม ต่อมาเบรกมันจะมีสองฝั่งเป็นเบรกซ้ายเบรกขวานะครับผมเราสามารถเลือกได้ว่าจะเบรกข้างซ้ายข้างขวา ถ้าเราจะใช้ให้เบรกเดียวเราก็ดึงตัวนี้ขึ้น
อืม
เวลาเข้าหัวคันนา
มาครับพวกเข้าหัวเนี่ยซ้าย
อ๋อดิฟดิฟได้เลยใช่ไหม
ขวาครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกเบรกนะครับผมเราใช้งานนะคุณพี่เราเหยียบเบรกให้ถูกพอดันไปมันจะล็อกนะครับผม
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าไม่ล็อกเป็นล็อกข้างเดียวใช่ไหม
ใช่ ถ้าไม่ล็อกปุ๊บมันไอ้ข้างนี้มันจะไม่ล็อกไปด้วย
อ๋ออย่างอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
อย่างนี้ก็ได้นะครับผม แต่แนะนำว่าถ้าจะล็อกนี้ให้ล็อกทั้งสองข้างดีกว่าคุณพี่
อืม อืม
เวลาล็อกอย่างนี้เนาะ เวลาเราจะหยุดรถจอดรถอย่างเงี้ยคุณพี่เราเหยียบกด
ต้องให้มันล็อกนะ
เวลาเราจะปลดปุ๊บเราก็แค่เอาขาเราเนี่ยพี่ดัน
อ๋อ
กดไปมันก็ออกละครับผมอันนี้ก็เป็นคันเร่งเท้าเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็น control ใบมีดตัวหน้านะพี่ยกขึ้นยกลงนะครับผม
อืม
นี่ก็เป็น control ใบมีดตัวหลังก็คือพวกฐานพวกโรตารี่เราใช้ตัวนี้นะครับผม
อืม
ตัวนี้จะเป็นวาล์วกันตกนะครับวิธีการใช้งานเนาะก็คือเราจะใช้ก็ต่อเมื่อ เรายกอุปกรณ์ขึ้นแล้วเราแบบวิ่งจากบ้านไปที่คันนา ที่
อืม
เราต้องปิดตัวนี้นะครับผม
วิ่งทางไกลอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับคุณพี่ปิดที่ว่าเราจะเอาไปปิดวาล์วน้ำมันไอตัวไฮดรอลิก
อืม
ถ้าเราไม่ปิดปุ๊บเราเราขี่ไปในที่เวลาเจอหลุมอย่างเงี้ยมันจะกระแทก
อืม
พอมันกระแทกปุ๊บถ้าเราไม่ปิดอ่ะมันจะทำให้หนึ่งลูกสูบเป็นรอยลูกสูบไฮดรอลิกข้างในนะครับผม
อืม
สองก็คือจะจะทำให้สลักหัก
อืม
สลักไอตัวไฮดรอลิกที่ทีนี้อุปกรณ์เราจะจะยกไม่ขึ้น
พอชิ้นส่วนภายในหางไฮดรอลิกจะเกิดการเสียหายนะครับ
อ่าพวกที่ส่วนภายในมันจะ
อืม
แล้วเราเช็คไงว่าเสียหายไม่เสียหายเนาะแค่เรายกอุปกรณ์ขึ้นให้สุด แล้วเราก็ปล่อยไว้ ประมาณสักสิบนาที
อืม
หางมันจะตีพี่ มันจะตีทีนึงมันจะตีดังปึ๊กหนึ่ง
หางกระตุกอาการหางกระตุก
หางกระตุกนะครับผม
อืม
แล้วตึ๊กตึ๊ก
อ่าหางกระตุก
คืออันนั้นอันนั้นคือสลักหักอะไรเงี้ยเหรอ
อันนั้นไม่หักก็คือเหมือนชุด control ข้างในพวกชิ้นส่วนเป็นรอย
เอ๊ะ พวกชุด control ข้างในเป็นรอย
อ๋อ
ใช่ไอ้พวกนี้อาการหางกระใช่อาการ
มันตึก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 เองอะนะ
ครับผม
หางกระตุกเนี่ยมันจะเกิดหลายกรณี
อืม
น้ำมันสกปรกก็เป็นครับผม
อืม
เอออย่างเราใช้งานหางไว้ไกลมันเกิดการกระแทกแล้วมันขยับบ่อยเสียดสีก็เป็น
อืม
ใช่
งั้นก็คือเราให้ต้องปิด ส่วนตัวนี้เรา
แต่แนะนำเวลาวิ่งทางท้องถนนธรรมดาพี่ปิดวาล์วให้สนิทเลย
อืม อืม
ยกไว้แล้วก็วิ่งไป เวลาเราใช้ค่อยเปิดใช้งาน
อืม ไอมีแต่ผ่านหน้าไปงี้ก็ต้องก็ต้องปิดใช่ไหมครับ
ผ่านหน้ามันปิดไม่ได้พี่มันจะยกไว้ตลอดอย่างนี้
เราปิดได้ผมมันจะเป็น
อ๋ออันนี้อันนี้คุมแต่หางหลังใช่ไหม
ใช่อันนี้คือของ
อ่าครับ
อ๋อ
ขาหลัง
ถ้าเกิดเราวิ่งไปนาเราไม่ได้ใช้ข้างหลังเราก็ไม่ต้องปิดก็ได้ใช่ไหมหรือต้องปิด
ก็
มัน
ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ก็ไม่
ปิด
อ่ามีอุปกรณ์
ต้องปิดก็ได้
อ่าถ้าไม่มีอุปกรณ์ไม่ต้องปิดพี่
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ก็ตัววาล์วนี่มันสามารถลงช้าลงเร็วปรับได้พี่
เวลาหมุน
อืม
ถ้าลงช้าก็คือหมุนออกน้อย
ปรับเอานะครับตรงนี้
ถ้าเปิดน้อยก็แต่ถ้า
อืม
แล้วปิดแล้วหมุนเข้า
เปิดเยอะก็คือลงเร็ว
อืม
ใช่
เหมือนวอลลุ่มนะ
แต่ส่วนเรื่องตอนยกขึ้นอ่ะ
ครับผมมา volume
อืม
มันเป็นเขามาจากโรงงานอยู่แล้ว มันจะยกขึ้นได้ตามปกติมันมันแค่ไม่สามารถปรับให้ขึ้นเร็วขึ้นช้าได้
ความเร็วเราไม่สามารถปรับได้
แต่สามารถปรับให้ลงเร็วลงช้าได้ครับ
ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นตัวเข้า four wheel หรือก็คือขับสี่นะครับผม
อืม
ถ้าเราดึงขึ้นเราก็จะขับสี่ถ้าเรากดลงเราจะขับสองอย่างนี้นะครับผม
อืม
ถ้าเราขี่ไปตามจากบ้านเราเนี่ยจะขี่ไปที่ตีอายังไม่ถึงหน้างานนี่ผมแนะนำให้ขับสองที่ไม่ขับสี่เพราะว่าหนึ่งก็คือมันจะกินยางหน้า
อืม อืม
ยางหน้ามันจะกิน
ก็วิ่งตามท้องถนนธรรมดาครับ
ครับผมสองก็คือจะทำให้
ใช้
four wheel ปอกมันเพลามันสึกหรอไวนะครับผม
อืม
อ่า ให้เราใช้งานเฉพาะหน้างานเนาะไปถึงหน้างานเราก็ค่อยดึงขึ้นเอานะครับผม
โอเค
บางทีเราดึงขึ้น อาจจะดึงไม่ได้เพราะว่าหนึ่งก็คือเฟืองมันยังกบกันไม่ดีให้เราขยับรถหน่อยนึง
อืม
แล้วเราถึงจะดึงขึ้นง่ายๆนะพี่
พี่จะเพิ่งควรพี่เขาลูก
ตัวนี้ก็เป็นพวกแต่นะครับผม
อืม
นี่เป็นไฟประมาณหรือไฟสูงอย่างนี้เนาะ
อืม
นะครับผม
ความหมาย
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับ
พี่อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดไฟหน้านะครับผม
อืม
ไฟสูงไฟต่ำไฟสูงนะครับผมเวลาปิดแล้วบิดกลับมาที่ออฟนะครับผม
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวค่อยขึ้นลูกเดี๋ยวค่อยขึ้นครับ
ที่ผมแป๊บนึง
อืมหลบหลบพี่เขาลูก
ตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดน้ำมัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยว
ไฮดรอลิก
อืม
นะครับผม วิธีการเช็คนะให้เราดึงขึ้นรอบแรก เราก็เช็คก่อน
พี่พี่พี่หลบพี่เขาก่อนลูกโอ้กางเกง
ครับผม
ฮะ
บิดครับเช็คเสร็จแล้วดึงเก็บลงให้สุดปุ๊บแล้วดึงขึ้นแล้วเราจับแนวอย่างนี้นะคุณพี่แล้วก็ดูจะมีสองขีด
อืม ผ่าผ่า อืม
เนาะอันนี้จะเป็นต่ำ
อืม
กับอันนี้เป็นค่าสูงสุดของเขาให้มันอยู่ประมาณนี้นะคุณพี่น้ำมันนะครับผม
อืม
ขีดบนกำลังดีพี่
มันอยู่ประมาณเกือบขีดตัวกลางดีนะครับผม
จะต่ำกว่าขีดล่างแต่ไม่เครื่องก็เหมือนกันพี่คล้ายกันครับอ่าเราจะมาเครื่อง
อืม
ส่วนตัวนี้จะเป็นล็อกกันฟรีนะครับผม
อืม
อ่า วิธีการใช้งานคือต่อเมื่อแบบเราแบบรู้ว่าแบบเราจะใกล้จะติดลม ให้เราเหยียบคลัตช์ใส่เป็นเกียร์
อืม
low นะครับผมเกียร์หนึ่งแล้วก็ใช้เป็นเกียร์เต่านะครับผม
อืม อืม
แล้วเดินหน้าห้ามเลี้ยวพวงมาลัยนะครับผม
อืมแต่
หักล้อให้ตรงครับ
ก็คือต้องล้อต้องล้อต้องตรงอย่างเดียวพี่
ใช่แล้วก็ค่อยๆปล่อยไป
อืม
แต่ถ้ามันขึ้นไม่ไหวจริงแนะนำไม่ให้ดึงขึ้นพี่ให้แนะนำเอารถมาลากขึ้น
อ่าค่อยๆปล่อย ไม่แนะนำให้วีนล้อขึ้น
ใช่
อ๋อที่เอาโซ่เกี่ยวล้อไว้นะไม่ได้ใช่ไหม
พวก
ไม่ผมไม่แนะนำให้ส่งเกียร์ล้อเสี่ยงเพลาขาดพี่
อืม
ใช่ก็เสี่ยง
ถ้าถ้ายัง
อ๋อ
ความขาด
ฝืนนะถ้าแบบเราก็ทีฝืนใช้ไปก็มันจะมีโอกาสเสี่ยงเพลาขาดเฟืองแตกได้
อืม
ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอะให้เอารถมาลากขึ้น
ก็อย่างลูกค้าบางเจ้าแกฝืนวีนปุ๊บไอ้เพาเนี่ยแตกคู่เลยพี่เสื้อมันแตกนี่ต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผม
อืม อืม
แต่หลักๆจะเจอพวกเฟืองข้างในอ่ะฟันจะแตกหมด
เรา อืม
อ่าก็เลย
ต่อมาลูกเล่นอย่างหนึ่งของเขาก็คือเวลาเครื่องร้อน มันจะเตือนเรา มันจะร้องติ๊ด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 
ฮีทเหรอ
ครับผมเสียงมันจะตี๊ดขึ้นมาเลยพี่มันจะเตือนให้เราจอดรถแต่อย่าดับเครื่องนะคุณพี่ทำให้รอบเดินเบาที่สุด
อืม อืม
ก็คือจอดรถแล้วมาเปิดดูฝากระโปรงนะครับผม
เทคขึ้นไปแล้วเอาอยากขึ้น
เราเปิดปุ๊บให้เรามาดูที่ตะแกรงหม้อน้ำตรงนี้นะครับผม
อืม
บางทีพวกเศษหญ้าเศษฟางเนี่ยมันไปติดไว้ทำให้แบบดูดลมร้อนความร้อนไม่ดี ให้เราดึงตัวนี้ออกมาแล้วคุณพี่
เดี๋ยวมัน
นี่คาร์บอนจะติด
อ๋อ โอเค
ให้เราเอาสะอาดเอาผ้าปัดๆทั้งสองฝั่งนะครับผม
มันยกออกไม่ได้เหรอเนี่ย
มันติดใบมีดพี่
มันติดใบมีดพี่
ถ้าเป็นใบมีดคานล่างดึงออกได้อยู่ครับ
แต่ถ้าเป็นคาร์บอนเราต้องถอดใบมีด
โอ้โห สวยเลย
ครับผมตัวฝั่งนี้ก็เหมือนกันพี่จะมีตัวล็อกให้เราดึงออกดึงได้สองฝั่ง
แต่มันดึงได้สองฝั่งครับ
อ๋อทีละครึ่งนะ
แต่หามงหาผ้าปัด แล้วก็
ลมเป่าได้ไหม
ลมเป่าได้ครับ
ลมเปล่าก็ได้เหมือนกันครับผมแล้วเราก็รอให้เครื่องเราแบบให้ความร้อนอยู่ค่าปกติเนาะเราถึงใช้งานต่อได้
อืม
แต่ไม่แนะนำพวกให้ไม่แนะนำให้พวกเอาพวกน้ำแรงอะฉีดพวกแผงหม้อน้ำ
นะครับผม ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะทำให้ตัวน้ำเครื่องมันล้มได้พี่
พวกลำมงลำพึ่งฟังได้นะครับผม
เอาจะฉีดโดนพวกนี้ได้ไหมเมื่อกี้ฉีดไปแรงๆเลย
ฉีด
ถ้าน้ำปกติฉีดได้พี่
ฉีดได้
อืม
แต่ไม่แนะนำให้เอาน้ำแรงอัดพี่
ครับผม
อ๋อ
พวกของฟิวอะไรเหมือนกันพี่ น้ำเปล่าๆก๊อกธรรมดาได้อยู่ครับแต่ไม่แนะนำให้เอาน้ำ
อ๋อ
ไม่แนะนำให้ฉีดจี้
แรงฉีด
อืม
ผมว่าฉีดจี้เนี่ยมันจะ
มันเดี๋ยวมันจะไปช็อตข้างใน
ช็อตแทนได้นะครับผม
เพราะพวกนี้กล่องฟิล์มอยู่ข้างนอกตัวรถนะครับ
อันนี้เป็นฟองอากาศนะครับผมลืมเปิดมันจะเป็นคลิปล็อกเนาะเปิดคือแล้วดึงออก
อืม
เดี๋ยวดึงกรองกรองจะมีสองตัวนะคุณพี่ จะเป็นกรองละเอียดกรองหยาบอันนี้เป็นกรองหยาบนะครับผม
อืม
ส่วนตัวนี้จะเป็นกรองละเอียดเนาะแต่กรองละเอียดนี่เราห้ามเป่าทำความสะอาดนะครับผม ถ้าเราเป่าไปนี่มันจะเสียเลยนะคุณพี่
อืม อืม
เราจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อมันสกปรกหรือกลายเป็นสีเทาสีดำเนี่ยพี่
อ๋อเปลี่ยนสี
เราจะเปลี่ยน อ่า วิธีการดูแลมันเนาะถ้าเราไม่อยากให้มันสกปรกไว้ ให้เราหมั่นเป่ากรองตัวนอกนะครับผมวิธีการเป่านอกก็ให้เราเป่าจากข้างในออก หาสายอ่อนนะพี่
อืม
พวงจากข้างในให้ลมออก ถ้าเราปล่อยเป่าอัดตรงนี้มันก็จะเหมือนยิ่งอัดเข้าไปแน่นกว่าเดิมนะครับผมให้เป่าจากข้างใน
อืม
เราใส่มันจะมีล็อกของเขาอยู่ข้างในนะพี่
อืม
จะมีล็อก ถ้าเราใส่ให้ไปสุดล็อกของเขานะครับผม
อืม อืม
ตัวนี้ล็อก
อืม
อ่าเข้าสุดมันเข้าไปปุ๊บตัวนี้อันนี้มันต้องอยู่ข้างล่าง ตัวท็อปเนี่ยต้องขึ้นข้างบนเพื่อที่ไม่ให้แบบพวกมูพวกน้ำเนี่ยเข้าได้นะครับผม
อืม
เวลาเราล้างรถก็เกิดความชื้นให้น้ำมันเบนออกได้
อืม พีทนั่งเฉยๆลูกสนละสนละ
ตัวนี้เป็นถังพักน้ำนะครับผม
อืม
มันจะมีเหมือนกันที่จะมี full full กับ low นะครับ ให้มันอยู่ประมาณตรง full นะครับ ผมอย่าให้เกินขีดบนนะครับเพราะว่าถ้าเราเติมเกินปุ๊บอ่าสมมติเราเติมไปประมาณนี้เนาะถ้าใช้งานไปเครื่องมันร้อนเนี่ย มันจะดูดน้ำจากข้างในเนี่ยมาพักไว้ที่นี่ แล้วมันก็จะดันน้ำทิ้งเปล่าๆนะครับผม
อืม
บางลูกค้าบางท่านจะเติมไม่เยอะเนาะพอความร้อนได้ปกติน้ำมันยุบ ก็คือมันจะเดนทิ้งตรงนี้นะครับผม
อืม
ให้เราเติมประมาณนี้ เราสังเกตดูนะคุณพี่จะใช้งานไปร้อนๆปุ๊บมาเปิดดูได้น้ำมันจะเพิ่มขึ้น
อืม
อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ
ไม่ขึ้นขึ้นเหมือนขึ้นมาหน่อยนะ
ใช่เดี๋ยวพอ
ผมใช่มันจะมาพัก
เอิเย็นเดี๋ยวมันก็ดูดกลับคืนไปครับ
อืม อืม
แต่ถ้าไปเติมเกินเนี่ย เวลาเครื่องร้อนมันดูดมา พอน้ำมันดันขึ้นมันเติมเยอะน้ำมันดันขึ้นมันจะเบนทิ้ง
จะ
แล้ว
เบ
อืม
พอเวลาดูดขึ้นไปมันทำให้น้ำยาว่าน้ำไม่พอ
ของมันทิ้ง
อืม
ใช่ตรงพวกการวัดน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ฝั่งนี้พี่
อันนี้นะด้านวัด
อืมโอ้อยู่ต่ำเลย
เอา
ใช่จะอยู่ต่ำจะ
แต่จะจะแน่นหน่อย
อืม
แน่นหน่อย
อืม
ว่ามันร้อนลูกใจมันสุด
กันกันน้ำนะพีทเอาผ้าให้พี่เขาลูกผ้าผ้า
ครับอันนี้การเช็คนี่ก็เหมือนกันเลยเนาะคุณพี่
อืม
เราทำความสะอาดจะมีของขีด
อืม
นี่ต่ำเติมเหมือนกันเลยพี่ให้มันอยู่ประมาณนี้
อืม
นะครับผม
ค่อนค่อนทางบนเนาะ
นะ ใช่ค่อนไปข้างบน
อืม
เครื่องนี้จะใช้น้ำมันเครื่องของ CF4 KUBOTA หรือเกรด 15W40 พี่
อืม
ใช่ ส่วนไฮดรอลิกอะมันใช้ของ UDT ของ KUBOTA จะไม่มีเกรดบอก จะเป็นรหัสของเขาเลย
อืม
ก็คือให้ใช้แค่ของคูโบต้าเท่านั้นเพราะว่าถ้าใช้ของยี่ห้ออื่นหนึ่งปั๊มจะชำรุดปั๊มไฮดรอลิก
ใช่ผมแนะนำ
จะชำรุดสองก็คือพวกเบรกมันจะยุ่ยได้นะครับผม
อืม อืม
ตัวนี้เนี่ยความค่าความหนืดมันต่างกันผมเคยลองวัดดูแล้ว
ค่าความหนืดมันต่างกัน
อืม
น้ำมันที่เขาบอกว่าเกรดคล้ายๆกันลองวัดแต่ความหนืดจะต่างกัน
อืม
แต่แต่อันนี้ผมผมก็ไม่สามารถบอกเกรดได้หรอกเพราะเขาเก็บเป็นความลับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้เกรดอะไร
อ๋อใช้เฉพาะของศูนย์เนาะ
ใช่เขาบอกมาเป็นแค่รหัส
ใช่
UDT เฉยๆกล่อง
อืม
กะลอนสีส้มอะครับ
อ่า ครับผม
ตอนนี้มันจะใช้อยู่ 28 7ลิตร
โอ้เยอะนะ
น้ำมัน ใช่ น้ำมันเกียร์ เราจะใช้รวมมาจากเกียร์เบรกปั๊มไฮดรอลิกก็ใช้ตัวเดียวกันเลย
เยอะเลย
คือใช้หมดเลยทั้ง
ครับ
อืม
ระบบของเขาใช้อันเดียวกันหมดเลย
ห้องเดียวกัน
พวงมาลัยด้วยไหม
ใช่พวงมาลัย
ครับผม
อืม
จะมีแค่ต่างก็แค่เครื่อง แต่พวกคานหน้านี่ก็ใช้
อืม
ด้านหน้าก็ใช้ WT เหมือนกันนะ
UDT เหมือนกัน
อืมอันนี้เราแยกห้องใช่ไหม
ครับผม
แต่แต่อันนี้แค่แยกห้องออกมา
ใช่อันนี้มันจะแยก
อืม
อันนี้น้ำมันค้าหน้านี้ก็สำคัญ
มันเอามาเลี้ยงแค่เฟืองเฉย
นะคุณพี่
อืม
ถ้าเราจะเช็คเราก็เช็คดูตรงนี้นะครับผม
อืม
ถ้าเราคลายน็อตออก แล้วน้ำมันมันจะไหลออก
อืม
ถ้าไหลออกก็คือยังมีอยู่นะครับผม
อืม
ส่วนตัวถ่ายก็อยู่ฝั่งนี้นะคุณพี่
ๆอยู่ใต้ล่างครับเบอร์สี่ทั้งสองฝั่ง
อยู่ใต้ล่างเบอร์สิบสี่ มันจะอยู่ข้างในนี้ มันจะดูยากหน่อยคุณพี่มันจะติดคาน
อ๋อ อ๋อ
อ่า ให้เราคลายออกทั้ง
มันจะอยู่ประมาณ
อ๋อเห็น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 ข้างข้างนู้นก็มีใช่ไหม
สองฝั่ง
ใช่มีครับ
ครับผม
อ๋อ
ข้างละตัว
ที่เขาแต้มสีไว้เนาะ
อันนี้เป็น ครับผม อันนี้เป็นตัวเช็คเนาะส่วนตัวเติมจะอยู่ฝั่งนู้นคุณพี่
อืม อืม
เบอร์ยี่สิบเจ็ดเออ
อ๋ออ๋อเช็คฝั่งนู้นเติมฝั่งนี้
ครับผมเติมฝั่งนี้เราเติมให้มันล้นออกดูตรงนี้ปุ๊บเราก็ปิด
อืม อืม
พอได้แล้วคุณพี่อ่าส่วนตัวนี้คานตัวนี้ก็คือมันจะมีตัวระบาย ออกมาแล้วตัวระบายอากาศ
อืม อืม
ถ้าเป็นพวกสามหกมันจะไม่มี
อืมระ
ที่เขาทำมาก็เพื่อ
ระบายไออะไรมา
ใช่ครับผมเพราะว่าหนึ่งก็คือแบบเวลาปั่นเนี่ยอากาศมันอยู่ข้างในมันออกไม่ได้มันก็จะดันซีล
อืม อืม
ซีลล้อก็จะรั่วไวนะครับผมพวกซีลตรงนี้คุณพี่
อืม
ซีลเพาตั้งกับซีลดุมล้อจะอยู่ข้างในมันจะรั่วไว
อืม
นะครับผมแต่รุ่นนี้นี่ถ้าสามหกเนี่ยเขาชอบไปเจาะกัน อันนี้พี่ว่าไม่ต้องเจาะเนาะเพราะว่าเขาทำมาให้อยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับผมอ่า
อ๋อทำสายมาให้แล้ว
อันนี้จะเป็นพวกกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมจะอยู่ตัวนี้
อืม อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวเติมน้ำมันเครื่อง
อืม
จะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม
อืม
น้ำมันเครื่องจะใช้อยู่ที่ 5.7 ลิตรนะครับผม
อ่าเจ็ดเจ็ด
อ่า ส่วนตรงนี้จะเป็นกรองตักน้ำนะครับผม ให้เราดูที่ยางถ้ายางมันลอยขึ้นแปลว่าอันเนี้ยเริ่มมีน้ำก็คือ
อืม
เริ่มมีน้ำให้เราปิดวาล์วนะครับผม
อืม อืม
ถอดตัวนี้ออก แล้วก็เอาน้ำมันของเขาเนี่ยล้างทำความสะอาดพอเสร็จปุ๊บเราก็ปิด
อืม
ปิดหันเนี่ยเพื่อเราเปิดให้น้ำมันเติมเต็มนะครับผม
อืม
ส่วนตัวนี้เป็นกรองโซล่านะครับผม
อืม
วิธีการเปลี่ยนกรองโซล่าเนาะถ้าคุณพี่เปลี่ยนเองเนาะผมแนะนำให้ เอาเติมน้ำมันเปิดวาล์วให้น้ำมันมันเต็มกรองก่อนเราค่อยขันเข้าพอเราขันเข้าแน่นปุ๊บเราก็มาเปิดตัวนี้คุณพี่จะเป็นตัวไล่อากาศจะอยู่ข้างใน
อืม อืม
ตรงนี้นะครับผมถ้าเราเปิดไว้ แล้วก็ให้รันเครื่องให้เครื่องมันนิ่ม
อืม
เครื่องมันนิ่มปุ๊บแล้วก็ปิด
เร่งเครื่องอะครับ เครื่องเดินเร่
เราต้องปิดแค่ชน ไม่ต้องแบบแน่นนะคุณพี่
อืม
เพราะว่าจะเป็นเกลียวมันจะเป็นทองเหลือง เดี๋ยวเกลียวมันจะเสียได้นะครับผม
อืม อืมแค่แค่สุดเลยสุดเลย
แต่ถ้าล้างแล้วมันยังไม่ติดนะพี่แนะนำให้ดึงสาย
อ่า ดึงสายตัวนี้เลย
สายนี้ออกมาครับ
อืม
เทน้ำมันทิ้งสักแป๊บนึงดูน้ำมันนิดนึงยัดคืนไปเลยพี่
แต่อันนี้มันจะไวกว่าเผื่อหน้างานเรารีบปุ๊บเนี่ยก็ดึงตัวนี้ออกเลยคุณพี่
ครับผม
เติมให้น้ำมันเต็มสายนะครับส่วนตัวนี้นี่
นั่งไหนเฉยลง
จะเป็นกรองไฮดรอลิกนะครับผมจะอยู่ตรงนี้
อืม อืม
อ่าส่วนรูถ่ายตัวถ่ายจะอยู่ตรงนี้คือเบอร์ยี่สิบสอง
อืม
อ่า แล้วจะมีเบอร์สิบสี่อยู่ข้างๆอก
อืม
ไอ้เบอร์สิบสี่ต้องดูข้างหลัง
อยู่ข้างหลังครับ
อืมพีทนั่งเฉย
เบอร์สิบสี่จะอยู่ตรงนี้ นี่นี่
อืม
สองฝั่งเลยนะครับผม
อืมต้องถ่าย
ตัวถ่ายของเขาใช่ส่วนตัวเติมนี่จะอยู่ข้างบนนี้นะคุณพี่ ตัววัดก็อย่างที่ให้ผมดูที่ผมหยิบให้ดูตรงนั้น
อืม อ่าตรงใต้ที่นั่งนะ
นะครับผม อ่า ส่วนตัวนี้เนาะจะมีตัวกับป้ายแข็งยกอีกเขาจะมีรูอัดจระบีให้นะครับผมหัวอัด
อืม
เราต้องเปิดภาพขึ้นมันจะอยู่ช่วงนี้
อืม
อ่า ถ้าเราอัดให้จระบีเดนออกมาแล้วก็พอนะครับผม ตัวนี้ถ้ามีน้ำมันรั่ว ก็คือผิดปกตินะคุณพี่
อืม
อ่า ถ้าสมมติน้ำมงน้ำมันรั่วเนี่ยก็รีบโทรมาแจ้ง เพราะว่าจะอยู่ในประกันนะครับผม
อืม
ไอ้พูดตามตรงเลยก็คือ ตอนนี้มันยังมีแบบพวกงานเคลมเกี่ยวกับพวกฝาไฮบ่อย
อืมเป็น
รถที่แล้วนะ แต่รถนี้ผมไม่รู้เขาแก้ไขหรือยังนะคุณพี่
ลาวเหรอ
มันไม่ร้าวก็คือทางโรงงานเนี่ยเขาประกอบแล้วโอลิงมันขาด
อืม
ในนี้จะมีโอลิงอยู่ข้างในสองตัว
อืม
จะมีปลอกรองแล้วก็จะมีพวกบูททองเหลืองนะครับผม
อืม
ในโรงงานที่เขาประกอบมามันโอลิงมันมันไม่ได้คุณภาพเนี่ยคุณพี่ มันเลยขาดอ่านี่หางยกสุดมันต้องมีระยะฟรีนะคุณพี่
อืม อืม
จะมีระยะฟรีเพราะว่าการอุปกรณ์เวลามันกระแทกมันจะมีระยะหน่อยนึง
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้พวกเขาหรือกำปั้นเนี่ย มันสึกหรอนะครับผมโอเคต่อมานะผมก็จะแนะนำเป็น
นั่งเฉยพีท
รอบชั่วโมงการเปลี่ยนถ่ายกับการตรวจเช็คนะครับผม
อืม
การเปลี่ยนถ่ายของผมก็คือจะเปลี่ยนถ่าย 50 ชั่วโมง
อืม
จะเปลี่ยนเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่อง แล้วก็ประเก็งประเก็นสองตัวนะครับผม
อืมถ้าเป็น
ค่าใช้จ่ายจะอยู่ประมาณ 600กว่าบาทนะครับผม
อืม
รอบต่อมารอบ 400 ชั่วโมง
อืม
ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองโซล่าน้ำมันไฮดรอลิกกรองไฮดรอลิกอันนี้ค่าใช้จ่ายมันจะอยู่ประมาณ
อืม
4,000 กว่าบาทนะครับผม
อืม
ต่อมาอีกรอบนึงจะเป็นรอบ 800 ก็คือจะเปลี่ยนเหมือนรอบ 400 เลย แต่เพิ่มเติมมันจะเป็นน้ำมันค้างหน้า
อืม
นะครับผม ต่อมาเนาะรอบตรวจเช็คก็คือจะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 รอบ จะเป็น 1 5 12 หรือก็คือ 1 เดือนแรก
อืม
5 เดือน 12 เดือนนี่ครบปีหนึ่งปุ๊บ ต่อมาก็จะอยู่ที่ 6 เดือน แล้วก็ 12 เดือนมันก็จะครบปีพอสองปีพอดีนะครับผม
อืม
ในระหว่างรอบตรวจเช็คหรือในรับประกันเนี่ยก็คือคุณพี่ยังได้ส่วนลดพวกค่าอะไหล่20%นะครับผม
อืม
คือว่าจะซื้อพวกน้ำมันน้ำมันเครื่องพวก พวกไออุปกรณ์เกี่ยวกับตัวรถอย่างเงี้ยคุณพี่ พวกอะไหล่มันอะ ก็คือได้ส่วนลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม
อืม
อ่า แล้วถ้าเปลี่ยนถ่ายในรอบตรวจเช็คก็คือเขาจะฟรีค่าแรงค่าเดินทางให้นะครับผม อันนี้ผมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนถ่ายในรอบตรวจเช็คหรือถ้ายังไม่เปลี่ยนถ่ายก็ซื้อเก็บไว้ พอถึงชั่วโมงก็ค่อยโทรไปแจ้งนะครับผมมันจะฟรีพวกค่าแรง
อืมคือคือซื้อเก็บไว้นะต้องไปซื้อที่ศูนย์เหรอหรือว่า
ไม่เดี๋ยวช่างเขาจะมา
ต้องซื้อที่ช่าง
อ๋อ
พร้อมรอบตรวจเช็คอะครับ
ที่เอามาตรวจเช็คนะครับผม
อ๋อ
เขาจะเตรียมมาถ้าสมมติรถพี่ยังไม่ถึงชั่วโมงเนี้ยแต่เขามาแล้วให้แนะนำให้ซื้อเก็บไว้เขาจะ
อืม อืม
รอบหน้าจะได้ฟรีค่าแรงค่าเดินทาง
ครับผมก็คือ
อืม
ถ้าอย่างพี่ไม่ได้ซื้อเก็บไว้พอแจ้งไปรอบหน้าจะมันจะเสียค่าแรงค่าเดินทาง
เสียค่าเดินทางค่าเดินทางแต่ได้ส่วนลด
อืม
20%แต่จะเพิ่มเติมมาคือเป็นพวกค่าแรงกับค่าเดินทาง
อืม
นะครับผม
อืม
อ่าต่อมานะก็คือการรับประกันนะคุณพี่จะรับประกันอยู่ที่ 2 ปี ก็คือตามรอบตรวจเช็คเลยนะครับผม
อืม
หรือ 1,500 ชั่วโมง แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนอ่าถ้าสมมติรถใช้งานไปออกได้ปีกว่าจากชั่วโมงพันหกอันนี้ก็ถือว่าหมดการรับประกัน
อืม
นะครับผม
แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อน
ใช่ครับผม
อืม
ทีนี้การรับประกันให้ก็จริงเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะครับผม
แล้วก็พวกอุปกรณ์แต่อุปกรณ์จะรับประกันอยู่ที่หกร้อยชั่วโมง
แล้วก็พวกอุปกรณ์จะรับประกัน
หรือห้าร้อยเอ้ยหกเดือนหรือห้าร้อยชั่วโมง
อืม
ทุกอย่างเลยพี่
อืม
แล้วแต่อย่างเรียนถึงก่อนชุดมันก็เหมือนกันครับ
สมมติถ้าดันดินแบบปกติเลยแบบไม่มีตอไม่มีอะไรเลยแล้วใบมีดมันบินอันนี้ก็โทรมาแจ้งเนาะผมจะเข้ามาตรวจสอบให้แล้วก็จะ
อืม อืม
ทำเรื่องส่งไปให้ที่ศูนย์ใหญ่ แล้วศูนย์ใหญ่เขาจะมาดูอีกทีนึงว่า จะเคลมส่วนไหนให้บ้างนะครับผม
อืม
แต่พวกไอ้เคลมก็คือผมไม่ได้มี แบบเคลมให้หรือเปล่าผมก็เหมือนกับรับเรื่องไปส่งเฉยๆนี่เนาะอันนี้ผมแจ้งว่าเผื่อบาง
อืม
มันจะมีหน่วยงานมาตรวจสอบอีกทีครับ
จะมีหน่วยงานของศูนย์ใหญ่เขามาตรวจสอบดูอีกทีหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเรื่องงานเคลม
อืม
นี่ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าพี่เคยขี่แล้วเนาะ
ครับผม
อันนี้มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมพี่เกี่ยวกับพวกตัวรถ พวกการเปลี่ยนมงเปลี่ยนถ่าย พวกการดูแลรักษาเพิ่มเติม
ยัง ไม่มีครับ
แต่ก็คล้ายๆกับสามหกที่เคยขับ
ราคาสามหกเออขี่คล้ายกัน
อืม ต่างต่างกันเกียร์นะ
นะครับผมต่างกันแค่เกียร์ตัว
หลักๆรถ
อืม
นี้เฉย
แทรกเตอร์ดูแลไม่ยากเน้นพวกของเหลวสำคัญ
มี
อืม
สุดครับ
พวกของเหลวกับพวกจาระบีที่อัดบ่อยๆก็คือจะเป็นข้างหลัง
ครับผม เออจาระบี
อ่า
เพราะ
จาระ
คานหน้าคาน
อืม
คานหน้า
หน้า
ความหลุดอย่างนี้ครับคุณพี่
เขาเขาไม่แถมจาระบีมาเหรอ
คาราบีเหรอ
เห็นเห็นมีแต่กระบอก
จาระบีเขาไม่ได้แถมมาแล้วคุณพี่
อืมใช้ใช้จาระบีเบอร์อะไรครับ
เป็นของเคนก็ได้พี่ใสๆอ่ะ
ใช้ของใส
เบอร์เบอร์สามเหรอ
ใช่ครับใสๆแต่ไม่แนะนำ
แนะนำใช้ของใส
ที่
ให้ใช้ของตาจระเข้พี่ มันจะเหนียวเกินไป
มันจะเหนียวเกินไป
อ๋อที่สีแดงๆอะนะไม่เอา
ใช่
แล้วในนี้การขัดจาระบีนี่ก็จะมีข้างหน้า
เบอร์ จาระบีลูกปืนล้อรถยนต์ได้ไหมที่เขาใส่รถยนต์เบอร์
ได้
ได้เหมือนกันครับผม
สามอะเนาะ
ได้พี่
อืม
ที่มันไม่เหนียวเกินไป ถ้ามันเหนียวเกินไปมันอัดไม่เข้าพี่
อืม อืม
อืม
จะมาพวกจุดอัดจบีเนาะก็จะมีตรงลูกหมาก
อืม
สี่ที่นะครับผมจะมีตรงนี้
อืม
คุณพี่ที่เขาอัดมาถ้าเราอัดเราอัดให้มันตึงลูกยางพอ
อืม
มีฝั่งนี้หนึ่งตัวข้างในตัวนี้อีกหนึ่งนะครับผม
อืม
ฝั่งนู้นอีกอย่างละสองคือจะเป็นสี่ตัว
อืม
ต่อมาก็จะเป็นที่คานหน้านะครับผม ตัวอัดจระบีเนี่ยคุณพี่
อืม
ตัวข้างหน้าตัวตาข้างหน้าอยู่ตรงนี้
อืม อืม
ส่วนไอ้ตัวตาข้างหลังจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เลยอยู่
อ๋อฝั่งโน้น
ครับผม
อืม
ถ้าเราอัดให้มันเดนออก
อืม
ตอนนั้นวิธีที่เราจะอัดคานหน้า ผมแนะนำให้ยกกดให้ล้อหน้ามันลอย เพื่อที่ว่าหนึ่งมันจะได้อัดที่ทั่วถึง
อืม
บางทีเราจอดไว้อย่างนี้ปุ๊บมันกดข้างบน มันก็จะได้แค่ข้างๆแต่ข้างบนจะไปไม่ถึงนะครับผมให้กดรถลอยขึ้นนะครับ
อืม อืม โอเค
ลองแล้วก็ลองขยับพวกเพลาอ่ะพี่ ถ้ามันจะดูสังเกตดูถ้ามันได้อะคือ ถ้าเรากดลงไปมันจะเด้งคืนมาหน่อยพี่
อืม
ใช่แต่ถ้ามันถ้ามันแน่นเกินไปหรือหลวมเกินไปอ่ะก็คือมันจะตกเลยให้เราปรับตั้งตรงข้างหน้าจะเป็นน็อต
มันจะไม่โยกไปโยกมา
อืม
เนี่ยครับผมนัดเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สิบสี่
ใช่
อืมอันนี้ปรับเองได้ใช่ไหม
ใช่แบบนี้
ปรับเองได้ครับผม อันนี้ก็คือการตรวจเช็คประจำวันของเรา ถ้าเราใช้บ่อยแล้วก็อาทิตย์หนึ่งเช็คครั้งหนึ่งนะครับผม
อ๋อ อืม
เพื่อที่ว่ากันไม่ให้พวกปอกพวกบูทมันสึกหรอมากเกินไปนะคุณพี่
อืม
แล้วก็กันไม่ให้พวกฟันตรงโฟวินอะคุณพี่จะมีเพลาอยู่จะมีปอกไม่ให้มันสึกหรอไว้
อืม
นะครับผมแล้วจะมีตรงขาเบรกขาคลัตช์นี้ก็จะมีตัวให้อัดเหมือนกันนะคุณพี่แต่มันจะดูยากหน่อยจะอยู่ข้างใน
อ๋อเห็นอ๋อขา
ใช่จะมีสองฝั่ง
อืมอันนี้น่า
แล้วก็ตรงแขนยกนะครับผม
น่าจะอัดมาเยอะเนาะ
แต่
ทะลัก
เขา
เขาอัดมาอยู่
ออกมา
อัดมาให้จากโรงงานทุกจุดนะพี่แค่เราคอยอัดอาทิตย์ละครั้งก็ได้
อืม
อาทิตย์ละครั้งหนึ่งเราก็อัดครั้งหนึ่ง
อืม
บางทีถ้าเราไม่อัดเลยอ่ะมันไปกินพวกบูทพาไอ้พวกเพาคาเบขาคาสึกแล้วคาเบขาคามันจะโยกเยอะพี่
มันจะโยกได้นี่เลยแน่น
อืม
ใช่
บางทีถ้ากินเยอะเนี่ยโยกได้เลยบางทีแบบจับไว้นี่แบบห้อยกล้อง
คอนเลย
อืม
คอนแบบเราเห็นเลยอะคุณพี่
หรือไม่บางทีก็สนิมกินแน่นไปเลย ขยับไม่ได้
ส่วนต่อมาเนี่ยจะมีตัว
หลัก
อืม
เช็คน้ำมันห้องเกียร์ก็คือเผื่อแบบข้างในจะมีพวกซีลเนาะถ้าซีลมันรั่วก็คือน้ำมันจะมากองอยู่ข้างหลัง
อืม
จะเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดหัวใสๆหนึ่งคุณพี่นี่ละครับผม
เอาไม่เจอ
ๆเบอร์สิบเจ็ดข้างล่างใต้ห้องเกียร์อยู่ฝั่งนู้น
โอ้แต่สายอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
ใช่
อืม
นี่นี่ตรงนี้ครับพี่ เนี่ยครับตัวนี้
อ๋อ สีเงิน
ถ้าเราเปิดออกมา ถ้าเป็นคราบเหนียวๆดำๆนิดนึงอ่ะที่ไม่มีน้ำมันไหลออกมา แสดงว่าปกติก็คืออาจจะเป็นคราบจาบี
เป็นจาระบี
หรือแห้งๆก็คือปกติ
อืม
แต่ถ้าออกมาเป็นน้ำมันไหลอ่ะพี่ แสดงว่ามีซีลรั่ว
ให้เราเช็ค
ใช่
น้ำมันนะครับผมดึงก้านมาดูว่าน้ำมันตัวไหนมันยุบผิดปกติ
อืม
ใช่
บางทีอาจจะเป็นน้ำมันเครื่อง
อืม
บางทีถ้าน้ำมันเครื่องรั่วมากเนี่ยคือเราแบบจะเห็นเลยว่ามันจะยุบลงไป
อืม
เยอะอยู่
อ๋อ อันนี้มันเป็นห้องปิดใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะมีซีลท้ายเครื่องกับซีลห้องเกียร์
ครับผม
อืม
เวลาตัดท่อนชุดคลัตช์เราก็ต้องแยกท่อนท่อนนี้ออกมา
อืม
ใช่เราเช็คถ้ามันรั่วมันจะมีน้ำมันไหลออกมาเลย
อืม
ใช่ไม่ว่าจะซีลอะไร ถ้าซีลเกียร์รั่วหรือซีลท้ายเครื่องรั่วจะมีน้ำมันไหลออกมาพี่
อืม
แต่ทีดูไม่ออกหรอกว่าเป็นสีอะไร แต่ถ้ามันรั่วเยอะๆก็อาจจะดูออกอะเป็นสีใสๆพวกซีลเกียร์เนี่ยถ้ารั่วเยอะออกมาอาจเป็นใสๆแต่ถ้าสีออกมาดำๆเลย อาจจะเป็นซีลท้ายเครื่อง
อืม
ใช่แต่บางทีมันผสมกันเราดูไม่รู้เพราะมันมีผงคลัตช์อยู่ข้างในไง
อืม
แต่ที่แน่คือซีลรั่วแน่นอน
โอเค
ของคลัตช์นี่ก็ขี่รถรถออกตัวปุ๊บแนะนำให้เอาเท้าออกอย่าไปวางแช่นะครับ ผมจะเป็นการเลียคลัตช์นะครับ
อืม
ในการดูแลเบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะคุณพี่ถ้านี้มีอะไรถามผมเพิ่มเติมไหมเนาะคุณพี่
อย่าง
ครับผม
อ๋ออันนี้ก็ใช้งานไปก่อนเนาะอันนี้ขอให้แนะนำเบื้องต้นถ้าตัวไหนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็โทรมาที่เบอร์ผมที่ผมโทรหาพี่เมื่อกี้ก็ได้นะครับผม
นึกไม่ออก
หรือไม่ก็ติดต่อที่เซลล์ที่ขายรถให้
ได้ ครับผม
อ่าเขาก็จะทำเรื่องมาให้ช่างเดี๋ยวช่างก็โทรมาอธิบายเดี๋ยวเข้ามาหาหน้างานนะครับผม แล้วสมมติถ้าใช้งานไปเนาะแล้วถ้าซีลมงซีลรั่วนี่ อันนี้เขาก็จะเป็นพวกเคลมพวกค่าแรงให้ ก็คือคุณพี่ยังไม่เสียค่าแรงแต่เสียแค่ค่าอะไรเฉยๆนะครับผมอ่าก็คือยังอยู่ในประกันนะครับ
อืม อืม โอเค
แล้วก็เรียบร้อย
ส่วนตัวนี้
มียังไงสอบถามเพิ่มเติมไหมครับพี่
ตัวแขนเนี่ยไม่แนะนำให้อาจจะระบีนะคุณพี่เพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นมันจะไปเกาะ
อืม อืม
ตามเกลียวมันจะขันน็อตยากให้เราเอาใช้น้ำมันเนี่ยชโลเมานะครับผม
อืม
ไอ้พวกตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะคุณพี่ให้เราใช้น้ำมันชโลเมา
น้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบได้ไหม
ครับผมน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องก็ได้คุณพี่เอามา
อืม
น้ำมันเก่าๆ
ชโลม นะครับผม
ก็ได้ครับ
อืม เออ แล้วลมยาง
ลมยางจะดูตรงนี้พี่ ถ้าเราไม่เข้าใจ จะเป็นบอกรุ่น ถ้าของโอตานิจะอยู่ที่ยี่สิบหก
อ๋อ นี่โอตอนนี้ยี่
ล้อหน้าล้อหลังเลยพี่เท่ากัน
อ๋อยี่หกสี่ล้ออ๋อเติม
ใช่ครับผม
เติมน้อยกว่ารถยนต์นะใครครับ
เทียบเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปคู่หน่อย.